การคูณเลข2หลักกับเลข2หลักนะครับ ในการคูณเลข2หลักกับเลข2หลักเนี่ย สิ่งที่อยากเน้นย้ำก็คือ เราตั้งเลขให้มันห่างกันไม่อย่างนั้นการคูณเนี่ยมันจะสับสนได้ง่าย ดูตัวอย่างนะครับ ข้อนี้56คูณ47ก็เริ่มจาก7คูณ6ก่อน7 6 42ใส่2ทด4 7 5 35เป็น39ตั้งให้มันตรงหลักนะครับพยายามมันตรงหลัก หมดไปแล้ว พอคูณเสร็จเนี่ยแนะนำว่า ลบ เอาดินสอลบตัวทดด้วยเดี๋ยวจะงง ต่อมา เอาเลข4 4คือ40ใช่ไหมเพราะงั้นถ้าเอา4ไปคูณเนี่ย4อยู่ในหลัก10เนี่ยเติม0ตรงนี้บรรทัดที่2เติม0 1ตัว4คูณ6ได้24ใส่4ทด2 4 5 20เป็น22แล้วก็จับบวกกัน ได้2 9บวก4เป็น13 3ทด1 3เอา1บวก2เป็น3เนี่ยบวกกันบวกกับทดด้วยเป็น6อันนี้ชักลงมา ตอบเท่านี้ เส้นขีดไม่ดีเดี๋ยว ขอขีดเส้นใหม่ก่อน ขีดเส้นได้แย่มาก คราวนี้ตอบก็ให้ตอบเป็นเลขไทย2639 2632